ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูหอยแมลงภู่กระทะร้อน เริ่มด้วยใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ เติมโซดาแช่เย็น คนผสมให้เข้ากัน แบ่งแป้งที่เตรียมไว้ครึ่งหนึ่ง คนผสมกับหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ เตรียมไว้ค่ะ นำกระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไปรอจนน้ำมันร้อน แล้วนำส่วนผสมที่ได้เทลงในกระทะ รอจนส่วนผสมแป้งเริ่มอยู่ตัว จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงยีให้ทั่ว รอจนแป้งด้านล่างสุกกรอบ กลับด้านไปมาให้สุกทั่วกัน ใส่ถั่วงอกด้านบนแล้วปิดฝาให้ถั่วงอกพอสุก เปิดฝาออกโรยหน้าด้วยพริกไทยป่น ต้นหอมซอย รับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ที่ผสมกับซอสพริกค่ะ